สวัสดีครับนักเรียนก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับในวิชาคณิตศาสตร์ป .2 นะครับในชั่วโมงนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่อง การเปรียบเทียบปริมาตรเป็นลิตรนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนทุกคนไปดูจุดประสงค์ในการเรียนรู้พร้อมๆกันนะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. เพื่อให้นักเรียนเปรียบเทียบปริมาตรของของแห้งหรือของเหลวเป็นลิตรได้นะครับอันนี้คือจุดประสงค์ในการเรียนรู้ในชั่วโมงนี้นะครับ นักเรียนไปดูตัวอย่างนะครับ การเปรียบเทียบปริมาตรเป็นลิตรนะครับอันนี้นมสด3ลิตร ส่วนภาพนี้นะครับเป็นน้ำส้มนะครับ5ลิตร นะครับเปรียบเทียบปริมาตรของนมสดและน้ำส้มนะครับ จะเปรียบเทียบได้ว่า น้ำส้มมีปริมาตรมากกว่านมสด5ลิตรลบด้วย3ลิตรเท่ากับ2ลิตรนะครับ นมสดมีปริมาตรน้อยกว่าน้ำส้ม5ลิตรลบด้วย3ลิตรเท่ากับ2ลิตรนะครับสรุปแล้วนมสดมีปริมาตรน้อยกว่าน้ำส้มอยู่2ลิตรส่วนน้ำส้มมีปริมาตรมากกว่านมสดอยู่2ลิตรเหมือนกันนะครับ ตัวอย่างต่อไปนะครับ น้ำลำไย3ลิตร น้ำทับทิม7ลิตรนะครับเอานะครับนักเรียนเปรียบเทียบกันนะครับเดี๋ยวคุณครูจะถามนะครับ ให้นักเรียนเปรียบเทียบปริมาตรของน้ำลำไยและน้ำทับทิมนะครับว่าน้ำไหนชนิดใดมีปริมาตรมากกว่าชนิดใดมีปริมาตรน้อยกว่านะครับ น้ำลำไยกับน้ำทับทิม อันไหนมีปริมาตรมากกว่าครับ ครับถูกต้องครับน้ำทับทิมส่วนน้ำลำไยเป็นไงครับ มีปริมาตรน้อยกว่าครับครับมาดูตรงนี้นะครับคุณครูก็บอกว่าน้ำทับทิมมีปริมาตรมากกว่าน้ำลำไยอยู่4ลิตรนะครับ ส่วนน้ำลำไยมีปริมาตรน้อยกว่าน้ำทับทิม4ลิตรเหมือนกันนะครับก็คือเอา7ลิตรลบด้วย3ลิตรนะครับ เท่ากับ4ลิตรนะครับ นักเรียนดูตัวอย่างต่อไปนะครับการเปรียบเทียบปริมาตรเป็นลิตรนะครับ อันนี้ครับน้ำอัญชันมีปริมาตร10ลิตร ต่อมาน้ำดื่มนะครับน้ำดื่มมีปริมาตร20ลิตร และต่อไปนะครับเป็นน้ำฝรั่งน้ำฝรั่งมีปริมาตร5ลิตรนะครับ นักเรียนเปรียบเทียบได้ไหมครับว่าน้ำชนิดไหนมากที่สุดครับเก่งมากเลยครับน้ำดื่มน้ำอะไรมีน้อยที่สุดครับ ครับถูกต้องครับน้ำฝรั่งอันนี้คุณครูเปรียบเทียบไปดูนะครับ น้ำดื่มมีปริมาตรมากกว่าน้ำฝรั่ง20ลิตรลบด้วย5ลิตรเท่ากับ15ลิตรแสดงว่าน้ำดื่มมีปริมาตรมากกว่าน้ำฝรั่ง15ลิตร น้ำฝรั่งมีปริมาตรน้อยกว่าน้ำอัญชัน เอา10ลิตรลบด้วย5ลิตรเท่ากับ5ลิตรแสดงว่าน้ำฝรั่งมีปริมาตรน้อยกว่าน้ำอัญชันอยู่5ลิตร น้ำดื่มมีปริมาตรมากที่สุดและน้ำฝรั่งมีปริมาตรน้อยที่สุดนะครับ ในน้ำ3ชนิดนี้น้ำที่มากก็คือน้ำดื่มน้ำที่น้อยก็คือน้ำฝรั่งนะครับ ดูต่อนะครับอันนี้นะครับ น้ำยาล้างจานครับ20ลิตร ส่วนน้ำยารีดผ้า15นะครับ นะครับ ให้นักเรียนเปรียบเทียบปริมาตรของน้ำยา2ชนิดนี้นะครับ น้ำยาล้างจาน20น้ำยารีดผ้า15เปรียบเทียบด้วยว่าน้ำยาล้างจานมีปริมาตรมากกว่าน้ำยารีดผ้า20ลบด้วย15เท่ากับ5นะครับ หรือน้ำยารีดผ้ามีปริมาตรน้อยกว่าน้ำยาล้างจานก็คือเอา20ลบด้วย15ก็เท่ากับ5ลิตรนะครับ ต่อไปนะครับดูตัวอย่างต่อไปนะครับ ข้าวสาร5ลิตร ข้าวกล่อง8ลิตร ข้าวสังหยด3ลิตร ครูให้นักเรียนเปรียบเทียบปริมาตรของข้าว3ชนิดนะครับ ว่าชนิดไหนมากที่สุดชนิดไหนน้อยที่สุดนะครับ ข้าวสาร5ลิตรข้าวกล่อง8ลิตร ข้าวสังหยด3ลิตร ข้าวกล่องมีปริมาตรมากกว่าข้าวสาร8ลิตรลบด้วย5ลิตรเท่ากับ3ลิตรนะครับสรุปแล้วข้าวกล่องมากกว่าข้าวสารอยู่3ลิตร หรือ ข้าวสารมีปริมาตรน้อยกว่าข้าวกล่องอยู่3ลิตรเหมือนกันนะครับ ต่อไปข้าวสังหยดมีปริมาตรน้อยกว่าข้าวสารอยู่เท่าไหร่ครับ5ลบด้วย3เท่ากับ2นะครับข้าวสังหยดมีปริมาตรน้อยกว่าข้าวสารอยู่2ลิตร หรือข้าวสังหยดมีปริมาตรน้อยกว่าข้าวกล่องอยู่เท่าไหร่ครับ ครับก็8ลบด้วย3ลิตรเท่ากับ5ลิตรนะครับ อันนี้คือสรุปนะครับ การเปรียบเทียบปริมาตรของของแห้งหรือของเหลว2สิ่งเป็นการบอกว่าปริมาตรของของแห้งหรือของเหลวใดเท่ากันมากกว่ากันหรือน้อยกว่ากันอยู่เท่าไหร่ อาจมีหน่วยเป็นลิตรนะครับ อันนี้คือสรุปนะครับเดี๋ยวคุณครูนักเรียนทำ ใบงานท้ายบทนะครับเพื่อตรวจสอบความเข้าใจนะครับว่านักเรียนเปรียบเทียบได้ไม่ได้นะครับ ให้นักเรียนตอบคำถามนะครับลูกเดือย8ลิตรถั่วเขียว10ลิตร เม็ดกาแฟ3ลิตรสิ่งใดมีปริมาตรมากที่สุด สิ่งใดมีปริมาตรน้อยที่สุด ลูกเดือยมีปริมาตรมากกว่าหรือน้อยกว่าถั่วเขียวอยู่กี่ลิตร ถั่วเขียวมีปริมาตรมากกว่าหรือน้อยกว่าเม็ดกาแฟอยู่กี่ลิตรนะครับอันนี้คือ แบบฝึกเพื่อให้นักเรียนตรวจสอบความเข้าใจว่านักเรียนเข้าใจขนาดไหนนะครับตอนนี้ก็หมดชั่วโมงแล้วไว้เจอกันใหม่ชั่วโมงต่อไป วันนี้สวัสดีครับ